เอฟ ซี เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของตัวโปรแคลโปรแคปเรียบร้อยแล้วการปรับปรุงพิษดินการเติมธาตุอาหารรองนะครับทีนี้เหลืออีกสองตัวสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ
อินทรีดำ
อินทรีดำกับ
กับบัวดิน
บูทดินอันนี้เป็นคู่หูเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าอินทรีดำเนี่ยเขาเป็นวัสดุปรับปรุงดินเกรดพรีเมียมเขามีพวกอินทรีย์คาร์บอนมีอะไรที่มันในเรื่องการทำให้ดินฟูร่วนซุยการเก็บความชื้นการล็อกธาตุอาหารเก็บไว้ให้รากพืชเนี่ยเขามีประโยชน์ในตรงนี้เยอะมากนะครับ และโดยเฉพาะที่แปลงที่โดนน้ำท่วมโดนฝนเยอะๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาหน้าดินเราเนี่ยออกไป นะครับอินทรีย์วัตถุหน้าดินที่มันถูกย่อยสลายเนี่ยมันก็จะไหลไปกับน้ำตอนโดนน้ำท่วม ฉะนั้น อันตรายมากใครที่ว่าหลังน้ำลดเนี่ยเราแล้วไม่ได้ฟื้นฟูดินเนี่ยมันก็จะทำให้ธาตุอาหารไม่หายไปแล้วตรงนี้
ครับ
นะครับ ฉะนั้นการเติมอินทรีย์ดำเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่ธาตุอาหารไปเนี่ยมันก็สามารถเกาะอยู่ตรงนี้ได้รากพืชก็จะได้ดูดกินอันนี้สำคัญมาก เอฟ ซี นะนี้เราแพลนว่าจะใส่ช่วงไหนนะครับอินทรีย์ดำ
ก็เดี๋ยว ฉีดนี้เสร็จก็เดี๋ยวสักประมาณสัก วันสองวันนะฮะก็เริ่มก็เริ่มเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเว้นระยะ เปิดน้ำ
เปิดน้ำนี่ก่อนนะ
ไอ้ตัวนี้หน่อยใช่
เปิดน้ำละลายพวกแคลเซียมพวกอะไรพวกนี้ก่อน
ใช่
อ่าแล้วก็ใส่อินทรีย์ดำนะทีนี้พอเราลงอินทรีย์ดำเสร็จแล้วเนี่ยตัวหนึ่งที่สำคัญเลยคือบูทดิน บูทดินเขาจะเป็นเหมือนพวกสารชีวภาพมีจุลินทรีย์มีอะไรเงี้ยที่ช่วยมาเคลียร์สารเคมีที่ตกค้างในดินออกเขาจะมาเก็บมากินมาสลายสารยาฆ่าแมลงยาลาหรือแม้กระทั่งสารแพคโค ที่เราฉีดไปพวกนี้เขาจะเคลียร์ออกทำให้ระบบรากเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ นะปกติรากอ่ะถ้าเขาเจอสารเคมีตกค้างเยอะๆเนี่ยเขาจะ เขาจะแตกรากช้ามาก แตกแล้วก็ไม่สมบูรณ์ นะครับ เอฟ ซี ฉะนั้นวันนี้บูทดินเขาจะไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนพอเคลียร์เสร็จแล้วระบบรากเขาจะสามารถแตกได้แบบทวีคูณเลยแตกแตกแตกเอ๊ะเหมือน น้ำหวานเคยใช้ แปรงเล็ก
ใช่ครับเคยใช้แบงเล็ก
ใส่แล้วเป็นไง
ถ้าก่อนก่อนก่อนไม่ใส่ก็ดูเหมือน
อ่ะ
ไม่น่ารอดครับ
โอ้
ก็ตัวนี้ก็เขียวใบยอดแตกเรียบร้อยดีฮะสมบูรณ์ดี
ใช่แปลงที่เราไปถ่ายไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันแตกยอดเต็มเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้คือรอดแล้ว
รอดแล้วครับ
อ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมเวลาระบบรากเขาแตกขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้ามีปุ๋ยไนโตรเจนเยอะเพียงพอเนี่ยก็จะสามารถแตกยอดได้
ครับ
นะสำคัญตรงที่ในดินเรามีอาหารด้วยไหมคือระบบรากเนี่ยเขาแตกดีแหละแต่ว่ามีธาตุอาหารให้เขากินไหมนี่สำคัญนะ นะฉะนั้นวันนี้บูทดินกับตัวอินทรีย์ดำเนี่ยเขาเหมือนเขาเป็นคู่หูกัน บูทดินก็จะเข้าไปอยู่ในอินทรีย์ดำไปสิงสถิตอยู่เพราะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์แล้วก็มีแหล่งอาหารมีคาร์บอนมีอะไรตรงนั้นให้จุลินทรีย์เข้าไปอยู่นะฉะนั้นคู่นี้ก็ มาปรับปรุงในเรื่องโครงสร้างทางเขาเรียกว่าระบบนิเวศทางดินสิ่งมีชีวิตในดินให้มันฟื้นฟูกลับขึ้นมาเห็นไหมวันนี้เราเราปรับปรุงสองตัวแรกโปรแคลโปรแคปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเหมือนโครงสร้างล้วนๆเลยเรื่องเคมีก็คือความเป็นกรดด่างของดินเรื่องโครงสร้างความแน่นของดินก็ใช้โปรแคป
ครับ
นะใส่เข้าไปมันก็จะทำให้หน้าดินฟูร่วนซุยเรื่องทางชีวภาพทางระบบนิเวศทางดินเราก็ใช้บูทดินกับอินทรีย์ดำเป็นไงน้ำหวานคิดว่าระบบ ของซานโฮในเรื่องการปรับปรุงดินฟื้นต้นเนี่ย มันสมบูรณ์พอไหม
สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ เยี่ยมเลยจากจากที่เคยใช้ในสวนเล็กมาก็เยี่ยมเลยฮะ
อืมนะ เอฟ ซี อาจจะฟังแล้วก็คือมันไม่ค่อยคุ้น ปกติเราอาจจะมีฮิวมิกมี บี หนึ่ง กระตุ้นรากอะไรของเราไป
ครับ
ใช้ยาลาลาดป้องกันเชื้อราอะไรไปนะครับแต่วันนี้ของซานโฮจะไม่ได้เน้นพวกยาลาพวกอะไรเยอะเพราะว่าความเป็นด่างของพวกโปรแคลโปรแคปเนี่ยก็สามารถชะลอการเจริญโตของเชื้อราได้ระดับหนึ่งนะครับพวกท็อปไฟท็อปเทอร่าหรือแม้กระทั่งฟิวซาเรียมนะเราก็จะมีตัวที่ไว้คอยฉีดฟิวซาเรียมที่ต้นด้วย เอฟ ซี แต่วันนี้เราขอพูดในเรื่องของดินก่อน นะฉะนั้นวันนี้ เราเน้นเอาดินกลับมาให้ดีก่อน
ครับ
ไม่งั้นพืชเราเนี่ยโอ้โหมันก็จะไปต่อไม่ถูก
ใช่
นะถ้าเราบำรุงแต่ว่าเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวอะไรไปเรื่อยเนี่ยแล้วดินไม่ปรับปรุงเลย หวานว่ามันจะรอดไหม
ยาก
เพราะตอนนี้เราก็ฉีดกันมาตั้งแต่ลูก
ใช่ครับ
ถูกไหม มันก็ทิ้งใบไปเรื่อย
ใช่
เพราะอาหารไปเลี้ยงลูกทั้งหมดแล้วใบมันร่วงเยอะมาก เอฟ ซี เนี่ยใบร่วงเยอะมาก นะวันนี้เราต้องรีบฟื้นฟูดินหรือฟื้นฟูระบบรากให้เขาดูดอาหารดูดอะไรเต็มที่เพื่อจะไปแตกใบอ่อนอันใหม่ เอฟ ซี นะ และเดี๋ยวเรามาดูน้องน้ำหวานใส่ตัวบูทดินกับอินทรีดำ
ครับ
นะในอีก สองสาม วันข้างหน้าตอนนี้ก็คือแปลงน้องน้ำหวานนี่เต็มระบบนะ เอฟ ซี นะ ปีหน้า ต้องได้เกินยี่สิบสามตัน
ต้อง
หวานเริ่มเครียด
ต้องต้องลองดูครับลองดูครับ
เพราะยากทุกปี
ครับ
เห็นบอกปีนี้ง่ายปีนี้ง่ายก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
เพราะเพื่อนบ้านเราก็เอากันแทบไม่อยู่เหมือนกัน
ใช่
นะ เอฟ ซี ณตอนนี้นะครับทุเรียนทวายภาคใต้ทำยากขึ้นทุกปีเหมือนกันนะไม่ง่ายเลยนะครับวันนี้แปลงน้ำหวานถือว่าเป็นแปลงแรกๆที่สามารถตัดขายได้ได้หมดแล้วก็สามารถปรับปรุงดินรอได้แล้ว นะเดี๋ยวก็เราก็คอยติดตามแปลงน้ำหวานเรื่อยนะครับว่าชุดใบจะออกมาเมื่อไหร่ออกยังไงอะไรต่างๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามแปลงน้องน้ำหวานด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ปีนี้ทุเรียนอร่อยไหมคะ
ทุเรียนอร่อยไหมวันนี้ซานโฮอ่ะ
อร่อยครับ
โอ้โห
อร่อยมากเลยหวานเจี๊ยบเลย
กินจนข้างสวนต้องมาขอ
ใช่ครับ
มาขอบ่อยด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ